ข่าวดีแนวรับ คอเนอร์ แบรดลีย์มีชื่อติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ สัญญาณใกล้คัมแบ็ก อัปเดตความฟิตของคอเนอร์ แบรดลีย์หลังมีชื่อติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ไมเคิลโอนิลผู้จัดการทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ได้ใส่ชื่อของคอเนอร์ แบรดลีย์ไว้ในทีมสำหรับเกมทีมชาติในเดือนหน้า แม้ว่าแบ็คขวารายนี้จะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตาม แบรดลีย์ได้กลับมาฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สาม สัปดาห์ เมื่อวันพฤหัสบดี โดยเขาได้วอร์มอัพกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมที่จะบุกไปเยือนนิวคาสเซิล แต่จากนั้นนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ก็ได้แยกตัวออกจากกลุ่ม เพื่อฟื้นฟูความฟิตของเขาต่อกับคอนอร์เมอร์ทัฟหัวหน้าฝ่ายสมรรถภาพร่างกาย ไม่มีการคาดการณ์ว่าแบรดลีย์จะมีส่วนร่วมในเกมถัดไปของลิเวอร์พูล แต่ก็มีสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับความฟิตของเขา เมื่อเขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติไอร์แลนด์เหนือ ที่จะพบกับลักเซมเบิร์ก สี่ กย และเยอรมนี เจ็ด กย การที่เขามีชื่ออยู่ในทีมของโอนิลบ่งบอกถึงความมั่นใจว่าเขาจะฟิตพอที่จะลงเล่นได้ และผู้จัดการทีมก็ได้แสดงความรู้สึกเช่นนั้นหลังการประกาศ เราแค่ต้องตระหนักถึงสภาพร่างกายของคอเนอร์ว่าเขาอยู่ในจุดไหนเมื่อเราพิจารณาเขาสำหรับ สอง เกมนี้ แต่เราคาดว่าเขาจะพร้อมลงเล่น โอนิลกล่าวกับผู้สื่อข่าว ซึ่งรวมถึงสตีเวนบีคอมจากเบลฟาสต์เทเลกราฟ และแน่นอนว่าเราจะมีการพูดคุยกับลิเวอร์พูลเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาในเรื่องนั้นด้วย หวังว่าคอเนอร์จะได้รับโอกาสลงเล่นบ้าง ก่อนที่เราจะมารวมตัวกันในวันอาทิตย์หน้า ลิเวอร์พูลเหลือเกมอีกเพียงนัดเดียว หลังจากบุกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คก่อนที่จะพักเบรกให้กับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก และเกมกระชับมิตร ซึ่งก็คือเกมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในขณะที่เจเรมี่ฟริมปองต้องพักจนถึงหลังเบรกทีมชาติ เนื่องจากปัญหาแฮมสตริง มีความเป็นไปได้สูงว่าแบรดลีย์จะกลับมามีชื่ออยู่ในทีมในเกมกับอาร์เซนอลและอาจจะลงเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง นั่นจะทำให้บัณฑิตจากอาคาเดมี่รายนี้มีโอกาสไม่เพียงแต่สร้างความฟิต แต่ยังเป็นการทวงตำแหน่งตัวจริงในระยะยาว ในขณะที่ฟริมปองบาดเจ็บ คอเนอร์สบายดี คุณรู้ว่าเขาคงจะหงุดหงิด เพราะผมคิดว่าช่วงปรีซีซั่นของเขากำลังไปได้สวยเลย และเหมือนกับทุกเรื่อง มันมีการแข่งขันที่สูงมากในสโมสรอย่างลิเวอร์พูล ซึ่งคุณไม่อยากจะบาดเจ็บ เพราะคุณต้องพยายามหาทางกลับเข้าสู่ทีมให้ได้ แต่เขาก็ได้รับโอกาส มันมีเกมมากมายในฤดูกาลพรีเมียร์ลีกและการเริ่มต้นของแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตาม จะไม่มีการเสี่ยงใด ๆ กับความฟิตของแบรดลีย์และคาดว่าจะมีการค่อยๆ เพิ่มเวลาลงสนามอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทั้งกับสโมสรและทีมชาติในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ